สวัสดีครับวันนี้เราก็มีโทรศัพท์จาก AIS มาแนะนำกันก็เป็น House Brand นะฮะเป็น 3 รุ่นจาก AIS ตระกูล Lava นะครับนี่ Lava ก็จะมีปะหลังเกือบทุกตัวแล้วเป็น AIS Lava นะฮะ AIS Lava นี่ก็จะมีกันอยู่ 3 รุ่นนะก็จะแบ่งกันตามขนาดหน้าจออะไรมี AIS Lava 4.5 นิ้ว ครับ AIS Lava 4 นิ้ว แล้วก็ 3.5 นิ้วนะครับ ก็ทั้งหมดนี้ก็จะเป็น Android Jelly Bean Android 4.2 เหมือนกันCPU ก็จะเป็น 1.3 GHz นะฮะทุกตัวเลยอ๋อคือทุกตัวยกเว้นตัวเล็กสุดเป็น CPU 1 GHz นะฮะสองตัวแรกก็จะเป็น 1.3 อันนี้นะฮะจะเป็น 1.3 แล้วก็จะมี รุ่นเล็กนี่แหละจะเป็น ตัว CPU GHz นะฮะ ส่วนหน่วยความจำภายในทุกตัวก็จะมีเท่ากันก็คือเป็น4 GB นะฮะแล้วก็ RAM นี่ก็ให้มา 512 ครับ มี GPS มี Wi-Fi เหมือนกันทุกรุ่นแบตเตอรี่ก็ 2 ตัวนี้ก็จะเป็น 1,400 มิลลิแอมป์นะฮะ แล้วก็จะมีตัวใหญ่นี่แหละที่จะเป็น สองรุ่นนี้ ตัวรุ่นนี้สิเป็น200ไอ้1,400 มิลลิแอมป์แล้วตัวนี้ก็จะเป็น 1,500 นะก็จะให้แบตเตอรี่มาค่อนข้างจะสมตัวนะครับ ก็เดี๋ยวแกะเครื่องกันนิดนึงคือแบบอะไรคือ House Brand House Brand นั่นคือว่าคือ เครื่องที่โอเปอเรเตอร์เนี่ยอาจจะไปนำเข้าหรือไปสั่งทำพิเศษเพื่อสามารถทำราคาได้แบบ ไม่แพงมากแล้วก็จะมาจะใส่แบบพวกเรื่องของ service ของทางแบรนด์ก็มาให้อยู่ในเครื่องเพื่อให้แบบผู้ใช้นี่คือสามารถแบบใช้สมาร์ทโฟนแบบในราคาที่ไม่แพงแล้วก็มีความฉลาด พอสมควรนะฮะ อย่างของ AIS Lava ทุกตัวเนี่ยก็จะมีแอปพลิเคชันแบบที่ติดเครื่องมาเนี่ยเหมือนหมดเลยก็จะมีเนี่ยจะมี AIS Live TV ดูทีวีออนไลน์นะจะมี AIS M My Cloud จะเป็น เก็บรูปถ่ายเก็บเบอร์โทรศัพท์ไปบน Cloud ก็คือสำรองข้อมูลออนไลน์เอาไว้นะฮะแล้วจะมีนี่ฮะ สติ๊กเกอร์เป็นสติ๊กเกอร์ก็เป็นสติ๊กเกอร์น้องอุ่นใจมีนี่ฮะมี photo box นะฮะก็จะเป็นแบบ เหมือนกับว่าเอ้ย เป็นที่เก็บรูปออนไลน์เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมี privilege ที่เป็นสิทธิพิเศษของผู้ใช้ AIS มี AIS roaming นะ ซึ่งเป็นการเกี่ยวกับการโทรข้ามแดนโทรจากต่างประเทศนะฮะ อุ่นใจเลยเป็นการแจ้งเตือนแล้วก็เป็น e-service ที่เอาไว้พวกเติมเงินหรือว่าชำระค่าบริการนะครับ ซึ่งโดยแอปพลิเคชันด้านในเนี่ยก็ คือแบบถ้าตัดแอปของ AIS เองเนี่ย ก็จะเป็นแบบเหมือนแบบ Android แล้วนะมีตัว backup มีเบราว์เซอร์มีโอเคมี Chrome มาให้ มีวิทยุนะฮะ ความบันเทิงก็จะมีแค่วิทยุเป็นวิทยุหนึ่งตำแหน่งนะครับ มีตัว setting มีอะไรทั่วๆไป มี widget ทั่วๆไปนะฮะ ก็จะเป็นแบบ เดิมๆเลย เดี๋ยวแกะข้างในให้ดูกันนะฮะ ครับ นี่ครับ ก็จะเป็นนี่จะเป็น2ซิมนะครับ ก็จะเป็น2ซิมกันทุกรุ่นเลยนะแกะให้ดูกันทุกรุ่นนะฮะ แต่ถ้าเป็นไอ lava ตัว 4.0 เนี่ย ฝาหลังอาจจะแบบ แน่นหนากว่าชาวบ้านก็นิดนึงนะฮะ ขอหาทางแกะแป๊บนึงนะโอเคเจอละ นี่ฮะ นี่ฮะ ให้ดูกันนิดนึงนะก็จะเป็นแบบ2ซิมไซส์ธรรมดาหมดเลยนะแบตเตอรี่ก็จะเป็นของเนี่ยของ lava เอง ที่มาของ lava เนี่ยก็จะเป็นจริงๆแล้ว lava เนี่ยก็จะเป็นแบบแบรนด์มาจากทางอินเดียนะฮะก็คือก่อนหน้านี้ AIS เองก็อาจจะมีการจับ มือกับ แบรนด์ใหญ่จากประเทศอื่นบ้างคราวนี้ก็จะเป็น ที่ ประเทศของอินเดียนะอันนี้ก็ต้องแกะ ที่ท้ายเครื่องเนี่ยก็เป็น2ซิมเหมือนกันนะครับ จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรยากนะก็จะนี่จะมีให้เสียบ2ซิมมีใส่เมมการ์ดก็คือ เป็นเครื่องที่แกะง่ายใช้ง่ายก็คือมีหน้าที่เสียบซิมการ์ดนะครับแล้วก็ เสียบเมมการ์ดออกเมมการ์ดนี่ก็ใส่เพิ่มได้ถึง32 กิกะไบต์นะก็จะเกิดเผื่อที่ว่าความจำในเครื่องเนี่ย4 กิกะใช้ไม่พอนะส่วนเรื่องของการรองรับความถี่เนี่ยก็จะอยู่กันที่ 2,100 เมกะเฮิรตซ์นะครับการใช้งาน 3G นะแต่ถ้าเป็นการใช้งานแบบ 2G ซึ่งตอนนี้แบบอ่ะก็คงแบบไม่เหลือใครแล้วมั้ง ก็จะค้านในส่วนนั้นไป ส่วนของที่เป็น 3G เนี่ยบอกโอเคเป็น 2001 2001 ปุ๊บเนี่ยก็จะแบบหลักๆก็จะมีค่ายที่ใช้ก็คือ AIS เนี่ยนะแต่ว่าคือ 2001 ก็เป็นคลื่นที่สากลเนาะถ้าซื้อมาก็คงจะต้องใช้กับซิมของ AIS เป็นหลักเนี่ยแหละครับผม แล้วส่วนเรื่องของราคานี่ก็ ได้บอกด้วยความที่โอเคเป็นใน House Brand นะก็จะทำราคาได้ค่อนข้างจะแบบ ถูกกว่าท้องตลาดนิดนึงนะครับ อย่างตัวใหญ่สุดเนี่ยก็จะอยู่ที่ 2,690 บาทนะครับ ตัวนี้ AIS Lava 4.5 นิ้วนะฮะส่วน 4.0 เนี่ยก็จะอยู่กันที่ 2,390 บาทนะฮะแล้วก็ตัวน้องเล็กสุดเนี่ยก็จะอยู่กันที่ 1,690 บาทนะฮะก็ เป็น AIS Lava นี่ถือว่าเป็นโทรศัพท์ Android ตัวจอค่อนข้างใหญ่เลยแหละแล้วก็ทำราคาได้แบบ ถูกกว่าโดยปกติทั่วๆไปนิดนึงนะครับ แล้วก็สิ่งที่มันสำคัญคือว่าคือการที่เป็น House Brand เนี่ยจะต้องมีการผูกกับโปรโมชั่น ที่ค่อนข้างจะพิเศษนิดนึงนะครับก็เอาง่ายๆนะฮะอย่างตัวใหญ่สุดเนี่ย ขอหยิบตัวใหญ่สุดก่อนปึ๊บ อันนี้อยู่ที่ 2,690 บาทคุณจะได้โปรโมชั่นที่จะแบบ คุ้มสุดเลยก็คือ เกือบเท่าราคาเครื่องนะฮะก็คือ 2,690 ที่คุณจ่ายไปที่คุณจะได้เป็นค่าโทรในแต่ละเดือนเนี่ยอยู่ที่ 2,260 บาทขอโทษนะ อยู่ที่260 บาทเท่ากับ ในเวลา10 เดือนก็260คูณ10ก็ตีไป 2,600 บาทเท่ากับว่าคุณแทบจะได้เครื่องนี้มาใช้ฟรีๆเลยล่ะนะครับ ก็นะโอเคเดี๋ยว เราลืมเล่าไปเกร็ดไป นิดนึงอย่างที่ผมบอกไปว่า AIS Lava เนี่ยคือต้นกำเนิดมาจากอินเดียนะครับเราอาจจะเรียกกันด้วยชื่อรุ่นจริงๆแล้วเนี่ยมันมีชื่อเล่นของมันอยู่นะครับเผื่อใครจะไปค้นหาข้อมูลใน Search Engine เพิ่มเติมเกี่ยวกับข้อมูลของเครื่องตัวนี้นะครับก็อย่างของ AIS Lava 4.5 เนี่ยจะมีชื่อเล่นนี่ฮะทุกรุ่นจะมีชื่อเล่นอยู่ข้างหลังนี่จะมี Iris 456 นะฮะก็จะเป็นชื่อ code name จริงๆของมันเองนะเนี่ยก็จะมี code name อยู่ข้างหลังนะฮะอันนี้จะเป็น Iris 456 นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น Iris 405 plus นะ 405 แล้วก็มีบวกนะครับสำหรับรุ่น 4 นิ้ว แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น Iris 354 นะฮะแล้วก็ ถ้ามีคนตั้งข้อสงสัยว่าพอเป็นเครื่องรุ่นประหยัดเนี่ยคือการรับประกันก็จะแบบเหมือนโทรศัพท์ปกติไหม AIS ก็รับประกันให้คุณนะ1 ปีเหมือนกับว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ย ก็เหมือนกับว่า คุณแทบจะได้เครื่องฟรีแล้วแล้วคุณก็จ่ายค่าบริการล่วงหน้าไปล่วงหน้าละ10 เดือนนะครับ แล้วก็ส่วนไอ้เรื่องของแบบ ความสามารถด้านฮาร์ดแวร์ก็อันนี้ก็ย้ำกันอีกทีแล้วกันนะครับสำหรับเครื่อง2รุ่นแรกนี่จะเป็น นี่ครับCPU ก็จะเป็น 1.3 GHz นะฮะ จะเป็น 1.3 GHz นะฮะแล้วตัวรุ่นเล็กก็จะเป็นแบบ CPU 1 GB นะฮะก็ส่วนแบบ แรมก็จะมี 512 ความจำภายในก็จะมีอยู่ให้4 GB ครับคล้ายๆกันนะฮะ ที่เหลือจะมี Bluetooth มี GPS มี Wi-Fi ก็แบบเหมือนกันกับกันทุกรุ่นนะฮะก็จะ ไม่ได้มีอะไรที่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับส่วนกล้องหลังเนี่ย ก็2รุ่นนี้จะเป็นนี่ฮะจะเป็นกล้องหลังแบบ5 ล้านพิกเซลนะฮะ ก็จะมีบอกไว้เรียบร้อยเลยที่ด้านหลังนะฮะ แล้วก็กล้องน่าจะเป็น คุณภาพระดับ VGA นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นกล้องหลัง 2 ล้านพิกเซลนะฮะแล้วก็จากกล้องหน้าเป็น VGA เหมือนกันเดี๋ยวเรา พูดถึงกล้องแล้วเดี๋ยวลอง ให้ดูความสามารถเรื่องของการถ่ายรูปนิดนึงแล้วกันเพราะจริงๆแล้วคือ เรื่องการถ่ายรูปนี่อาจจะไม่ใช่จุดเด่นของ House Brand เท่าไหร่นะฮะแต่ว่าโอเคคือมันก็สามารถพอใช้ได้แหละนะ ฮะก็จะอย่างที่ผมบอก ก็คือว่าคือแทบจะแบบ ถอดความสามารถแบบจาก pure Android มาเลยปุ๊บนะฮะ เรื่องของการอาจจะแบบหน่วงๆบ้างนิดนึงนะครับ มีชดเชยแสงนะครับ ก็อาจจะแบบ มี HDR นี่ให้ดูความสามารถของกล้องนะ ชัตเตอร์คนก็ พอใช้งานได้คือเป็นกล้องใจเย็นแหละพูดง่ายๆนะครับ ถ่ายพาโนรามานะครับ อันนี้ก็เป็น Auto Capture แบบกับว่าคือจับใบหน้าตอนยิ้มนะฮะก็ให้ดูความสามารถที่ ก็คือถ้าเกิดเทียบกับราคานี่ก็คือ ความสามารถของกล้องเนี่ยความของกล้องเนี่ยก็แบบในระดับที่พอใช้ก็คือไม่ได้ถึงกับ โดดเด่นมากแต่ก็ ในระดับที่ สามารถแบบพอใช้งานได้นะอันนี้ก็เป็นการถ่ายผู้วิดีโอนะก็จะ เป็นโทรศัพท์ปกติทั่วๆไปนะครับ แต่เราไปดูเรื่องการปรับแต่งเรื่องของกล้องนิดนึงนะ ก็จะมีเรื่องของ exposure นะฮะซึ่งปรับได้บวกลบ2ระดับมี color effect มี scene mode เนี่ยแต่โดนปรับเป็นนิดนึงนะครับจะมีแค่ auto กับ portrait ซึ่งเป็นการถ่ายภาพบุคคลนะส่วนเรื่องของไอ้ color effect ก็จะมีนะฮะ sepia มีขาวดำมี สีฟ้า ที่เหลือจะเป็นเรื่องของการปรับความคมชัดปรับแสงสว่าง ทั่วๆไปนะฮะ Anti Flicker ก็คือเหมือนกับว่าเอาเวลาที่เราเอาจะไปถ่ายหน้าจอทีวีซึ่งมันจะเป็นลายเส้นนะซึ่งเราก็สามารถมาปรับเลือกตรงนี้ได้นะฮะ ก็มีเรื่องของ White Balance นี่ไงปกติเนี่ยตาม auto ถ้ามีสภาพแสงอย่างแสงแบบแสงวันแสงแบบที่เป็นสภาพเมฆเป็น Fluorescent เป็นอะไรอย่างนี้ทั่วๆไปนะฮะ ก็อย่างที่บอกก็คือว่า พอเป็น House Brand นี้ก็คือความคุ้มค่าของมันจริงๆแล้วเนี่ยอยู่กันที่ว่า ราคาของค่าเครื่องกับโปรโมชั่นที่ได้โทรฟรีแต่ละเดือนเนี่ยก็ถือว่า ถ้าคุณซื้อกับมองหา Android ที่กะว่าซื้อใช้สักปีนึงปีนิดๆแล้วเปลี่ยนเครื่องเนี่ย มันก็คุ้มค่าอยู่นะเพราะว่าอย่างที่ผมบอก คือแบบราคาค่าเครื่องเนี่ยกับตัว โปรโมชั่นที่คุณได้เป็นโทรฟรีเนี่ย มันแทบจะเท่ากันเลยคุณใช้ไปสัก10 เดือนที่เหลือคุณก็กำไรละนะครับ นี่ ส่วนการรับประกันก็นะฮะ1 ปี ก็ให้ดูกันแบบรอบๆเครื่องนิดนึงว่าเฮ้ยนี่เครื่องนั้นราคา 1,000 2,000 กว่าบาทเนี่ยจริงๆมันก็ไม่ได้ไก่กาอะไรเลยนะ คือวัสดุค่อนข้างจะแข็งแรงอะไรกันพอสมควรคือไม่ได้ก๊อปแก๊ปก๊อปแก๊ปคือจะเห็นว่า มีความละเอียดในการออกแบบในการ ปราณีตในการทำงานนิดนึงนะครับก็ ใครสนใจก็แวะกันไปที่ช็อปของ AIS นะครับผม ครับขอบคุณครับ